สวัสดีครับ ผมชื่อเกริกนะครับ เป็นวิทยากรของ 9Expert รับผิดชอบหลักสูตรเกี่ยวกับ UiPath นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 ของซีรีส์ของเรากันแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะกลับไปทบทวนว่าแล้วซีรีส์ของเราเนี่ยตอนที่ 1 เป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถทบทวนได้ที่ลิงก์ข้างล่างตรงนี้นะครับลิงก์ข้างล่างตรงนี้ ก็โอเคครับ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันเนาะนะครับ ก็ซีรีส์ของเราซีรีส์ตอนที่ 2 ของเรานะครับ เป็นการสาธิตให้ดูนั่นเองนะครับว่า UiPath เนี่ยมันสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ก็เริ่มจากเคสของที่ผมเล่าค้างไว้เมื่อตอนที่ 1 นั่นเองนะครับ เคสของเขามาดูกันว่าเขาต้องทำงานอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่เขาจะมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า UiPath นะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าเขาจะต้องเป็นการไป Export ไฟล์ CSV นะครับ ออกมาจากโปรแกรมสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้ในบริษัทของเขานะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือไฟล์ CSV นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟล์ CSV นะครับ หน้าตาเป็นยังไงเนาะนะครับ หน้าตามันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับข้อมูลก็จะมีข้อมูลแบบบอกว่าบริษัทชื่ออะไรนะครับ เป็นยอดขายของวันไหนนะครับ หมวดสินค้าเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าคอลัมน์นี้ของเราก็จะเป็นคอลัมน์ที่เกี่ยวข้องกับรหัสสินค้าเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดว่าสินค้าที่ว่าหมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็ต่อๆมาก็จะเป็นพวกแนวๆรายชื่อลูกค้ารหัสลูกค้านะครับ ปริมาณยอดขายสุทธิมูลค่าขายเป็นต้นนะครับ คราวนี้ ความหนักใจของคนที่ต้องนั่งทำงานนี้ทุกวันคืออะไรนะครับ ขออนุญาตให้ดูเลยครับว่าข้อมูลของเราแต่ละวันที่ออกมาเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเห็นว่าดูได้แบบคร่าวๆเลยฮะ ข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1,000 นิดหน่อยบรรทัดนะครับ ก็อาจจะดูแล้วโอ้ข้อมูลก็ดูเยอะใช่ไหมครับ แล้วปัญหาจริง ๆ คืออะไรใช่ไหมครับ ปัญหาจริง ๆ ก็คือว่าเขาต้องทำการ แปลงนะครับ แปลง จากข้อมูลที่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้มันออกมาเป็นข้อมูล ให้มันออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ คำถามคือทำไมต้องออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ข้อมูลที่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันจะไม่สามารถออกมาเป็น report ได้นั่นเองนะครับ มันก็เลยต้องเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องทำการแปลงข้อมูลที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยให้ออกมาเป็นระเบียบอย่างนี้ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับหลังจากที่เขาทำการนะครับสรุปข้อมูลออกมาเป็นตารางอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ต้องไปสร้าง Pivot Table อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะออกมาสร้างเป็นกราฟนั่นเอง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นการสรุปยอดขายนะครับ เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น Pareto ให้ดูด้วยเนาะนะครับ ประมาณนี้ แต่เท่านี้ยังไม่จบนะครับ หลังจากที่เขาทำการออก report แล้วเนี่ยครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่เขาต้องทำนะครับ คือเขาต้องทำการเนี่ยครับย้ายไฟล์ของที่อยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ไปเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ backup อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือก็คือขั้นตอนนี้ก็โอเคครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ก็คือเหมือนกับเขาก็ต้องทำเงี้ยครับทำการลากไฟล์นี้ไปเก็บอยู่ในที่ backup อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเขาต้องทำงานอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะครับเขาต้องทำงานอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับ ซึ่ง การที่เขาทำอย่างนี้ทุกวันเนี่ยมันก็คือเป็นการที่ทำให้เขาเสียเวลาประมาณนะครับ ประมาณร่วมชั่วโมงเลย ในการทำงาน 8 ชั่วโมงของเขาเนี่ยจะต้องมีการนั่งทำงานนู่นนี่นั่น ขั้นตอนที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยครับ1วันใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่คราวนี้ครับ หลังจากที่มีการพัฒนา UiPath ขึ้นมาให้เขานะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์แล้วเนาะนะครับ พัฒนา UiPath ขึ้นมาให้เขาดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือว่าเนี่ยครับจะเห็นว่า UiPath เนี่ยครับหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้ง่ายๆเลยครับ ก็คือว่ามันค่อนข้างจะเป็น user friendly พอสมควรเลยเนาะใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้ครับเห็นว่า มันจะมีแบบเป็นขั้นตอน step 1 2 3 4 ให้เราเห็นแบบค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยนะครับ รวมถึงว่าเห็นว่าตรงนี้ครับ การพัฒนาของเราอะครับ ก็คือว่าเวลาเราจะเขียนโปรแกรมปกติก็คือเราต้องโค้ดเองทุกบรรทัดใช่ไหมครับ แต่ UiPath ของเราเนี่ยฮะเราสามารถดึงเนี่ยครับสมมติว่าผมอยากจะแทรกขั้นตอนขึ้นมานะครับ ผมสามารถทำนี้ได้เลยครับ ดึงมาแล้วก็มาแปะตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการแทรกขั้นตอนนั่นเองเนาะนะครับ เห็นว่ามัน สะดวกสบายในการพัฒนามากเลยนะครับ แล้วก็โอเคครับ หลังจากที่แนะนำให้ทุกท่านรู้จักเรียบร้อยแล้วเนาะก็มาถึง part ไฮไลท์ของเรากันแล้วครับ จากเมื่อกี้ครับผมบอกว่าทุกวันเลยเนี่ยเขาต้องใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าแล้วถ้าเกิดเราใช้ UiPath ล่ะครับ เราจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก็จะสาธิตให้ทุกท่านดูด้วยการกดปุ่ม execute นั่นเองเนาะนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้มันก็กำลัง run อยู่เนาะนะครับ โอเคครับ ก็จะพบว่ามาทำการ run เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 18 วินาทีครับ เป็นยังไงครับ จาก 1 ชั่วโมงเหลือ 18 วินาทีครับ แต่โอเคครับ บางท่านอาจจะยังไม่เชื่อว่าทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ขั้นแรกสุดเลยครับ ก็ ผมก็ต้องไปเช็คผลลัพธ์จากไฟล์นี้ก่อนเนาะนะครับ อ่ะเริ่มจากอันนี้เลยครับ จะเห็นว่าวันที่ของเราก็อัปเดตมาเป็นวันนี้แล้วนะครับ มาเป็นอัปเดตของมาเป็นวันที่ปัจจุบันแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็จะมาดูที่กราฟของเราครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขเปลี่ยนไปจากตอนแรกใช่ไหมฮะ ก็คือมันเป็นตัวเลขที่อัปเดตมาเป็นข้อมูลของวันนี้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนกราฟก็โอเคครับ อาจจะเห็นไม่ชัดมาก แต่ก็จะพบว่ามันเปลี่ยนตามเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำการเช็คก็คือว่า เราต้องดูว่าแล้วไฟล์ของเราล่ะครับ ถูกย้ายไปหรือยังใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับโฟลเดอร์ต้นทางของเราครับ ไฟล์ได้หายไปแล้วนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ backup ของเราครับ คือเป็นโฟลเดอร์ที่เราอยากให้ไฟล์ของเรานะครับ มันมาอยู่ที่โฟลเดอร์นี้ใช่ไหมครับ ก็จะพบว่านี่เลยครับ ไฟล์ของเราก็ถูกย้ายออกมา มาไว้ที่โฟลเดอร์นี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่ UiPath สามารถทำได้นะครับ ก็คือผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ ก็คือถ้าเกิด สำหรับงานที่ทุกท่านต้องทำในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเกิดมีงานที่ต้องทำงานซ้ำๆซากๆทุกวันเลยครับ อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้ครับ อาจจะแบบเป็นทุกอาทิตย์หรือว่าทุกเดือน แต่ว่าทุกครั้งที่เราทำงานนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นงาน 1 เดือนแบบ 1 เดือนทำ1ครั้งนะครับถ้าเกิดบางที งานที่ว่านี่ครับเราต้องใช้เวลาในงานทำทั้งหมดประมาณ 3-4 วันเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใช้ UiPath เนี่ยครับ มันจะสามารถเปลี่ยนเป็นงานหลักนาที หรือว่าเต็มที่ก็คือหลักชั่วโมงได้นั่นเองครับ ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยครับ มีเวลาเพิ่มขึ้นในการทำงานที่มีความจำเป็นมากกว่านี้สามารถมีเวลาเพิ่มขึ้นได้ 3-4 วันเลยเนาะนั่นเองใช่ไหมครับ โอเคครับสำหรับเนื้อหาของเราก็จบลงที่ประมาณตรงนี้นะครับสำหรับ UiPath ตอนที่ 2 ของเรานะครับ ท่านใดที่อยากสอบถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ สามารถถามได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะ หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับ UiPath นะครับ สามารถไปที่เว็บไซต์ 9Expert ของเราได้เลยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ที่ข้างล่างเช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ